อะไรนะ
มาปลุกสองพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ คิดแบบสร้างสรรค์ คิดแบบเจ้าของ ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์
เหตุการณ์สังคม ไขปมปัญหา แชร์ร่วมกันกับเราได้ในรายการ ร่วมกันแชร์ ร่วมกันแชร์ วันนี้มีเรื่องราวทางสังคมที่อาจจะเป็นปัญหาเล็กๆ แต่มีความสำคัญที่ทุกคนมองไม่เห็น มาไขปัญหากับเราได้เลยที่นี่ในรายการ ร่วมกันแชร์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานี CJR
มาตรการของรัฐไม่สามารถช่วยเหลือชาวนาได้
อัมพวาเป็นชุมชนเก่าแก่ที่สามารถ
ถึงคนจะน้อยแต่ไม่ด้อยคุณภาพ มาเป็นส่วนหนึ่งของภาควิชาวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
เหตุการณ์สังคม ไขปมปัญหา
เราเริ่มสวัสดีก่อนเลย
แชร์ร่วมกันกับเราได้ในรายการ ร่วมกันแชร์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการร่วมกันแชร์ค่ะกับพวกเราสองคนดิฉันอ๋องศิริวรรณพันยี่ค่ะ
ค่ะดิฉันพรวิภาชูแก้วฟ้าค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับรายการของเรารายการร่วมกันแชร์นะคะวันนี้เราจะมีเรื่องราวทางสังคมนะคะจะมาแชร์ให้คุณผู้ฟังได้รับรู้กันนะคะค่ะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราจะพูดถึงกับการแชร์เกี่ยวกับเหตุการณ์ในสังคมปะสังคมในสังคมปัจจุบันค่ะคุณอ๋อง
ค่ะวันนี้ของฉันก็จะเป็นเกี่ยวกับสารคดีค่ะที่สามารถตีแผ่เรื่องราวทางสังคมได้ค่ะค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเราก็มาฟังเรื่องราวทางสังคมของดิฉันก่อนดีกว่านะคะค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของคลิปสารคดีเชิงข่าวค่ะที่ถือว่าเป็นปัญหาที่เกิดอยู่ในขณะนี้นะคะซึ่งเกิดจากปัญหาภัยแล้งจึงทำให้ทางกรมชลประทานมีจำนวนน้ำที่ไม่เพียงพอค่ะจึงทำให้ทางรัฐบาลประกาศมาตรการส่งงดส่งน้ำทำนาปรังค่ะในพื้นที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะค่ะจากเหตุนี้นะคะก็ส่งผลกระทบและความเดือดร้อนให้แก่ชาวนาค่ะซึ่งผู้ที่ทำสารคดีเรื่องนี้ค่ะคือทำขึ้นเพื่อคืออยากเป็นกระบอกเสียงให้กับ
อ๋อ
ให้กับทางรัฐบาลค่ะค่ะซึ่งสารคดีเรื่องนี้นะคะก็จะได้รับรางวัลชนะเลิศจากโครงการสายฟ้าน้อยด้วยค่ะคือเป็นโครงการสายฟ้าน้อยที่นักศึกษาส่งผลงานเข้าประกวดกันค่ะคือเป็นผลงานของนักศึกษาภาควิชาวารสารศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะซึ่งผลงานชิ้นนี้มีเรื่องราว เกี่ยวกับชาวนาที่กำลังประสบปัญหาอยู่ ชื่อเรื่องว่าเมืองอู่ข้าวแต่ไร้น้ำค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ดิฉันก็มีคลิป คลิปสารคดีเชิงข่าวค่ะ มาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันด้วยค่ะ เราลองไปรับฟังกันเลยดีกว่า
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ช่วงที่หนึ่ง เปิดหูเปิดตา กับเราในช่วงแชร์สังคม
เดือดร้อนสิคะ เราทำนากันไม่ได้ เรื่องอะไรจะไม่เดือดร้อน หนี้ธกสยังไม่มีใช้เขา
ชาวนาที่จะต้องเดือดร้อนเพราะว่ามันมันมันไม่มีน้ำไงเพราะว่าไม่ทำอะไรจะไปทำอะไรกินนะ
ชาวนามันเหมือนว่าน้ำตาตกในแล้วตอนนี้พูดอะไรไม่ออกอ่ะจริงๆเมื่อสองปีก่อนนะชาวนาบอกว่าชาวนานี่ลืมตาอ้าปากเดินมองกว้าได้เลยตอนนี้ตอนนี้ก้มไปโคกแล้วชาวนาจริงมองดินแล้วไม่ได้มองกว้าแล้วตอนนี้ รถที่เคยไปปั่นออกมาตอนนี้ชาวนาปล่อยยึดแล้ว กินก็มีจะกินเข้าไปวันๆอย่างนี้มันไม่มีแล้ว ชีวิตตอนนี้ชีวิตชีวิตชาวนาบัดซบแล้วตอนนี้บอกเลยบัดซบถามว่าน้องๆเนี่ยทำไมพ่อแม่ทำนาแล้วเอาที่ไหนส่งเรียนกันล่ะ
เป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้วที่ลุงนกแก้วไร้ภาพได้ประกอบอาชีพทำนาที่ตำบลบางชะนี อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ผลผลิตไม่ดีนัก จึงมีการปรับเปลี่ยนมาเป็นนาปรังเพื่อผลผลิตที่ดีขึ้น
เปลี่ยนสภาพเป็นนาปังหมดทั้งทุ่ง แล้วก็อย่างหนึ่งมันก็ ผลลัพธ์มันผลผลิตก็ดีประกัน พอมา เนี่ยมาปีปีที่แล้วหรือเนี่ยต้นต้นปลายปลายปีปลายปลายเดือนที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่ให้ทำนาปังเนี่ย ก็ต้องทำนากันไม่มีนาทำทำอะไรก็ต้องนั่งกันอยู่เฉยๆหรือไปหาปูหาเขียดอะไรกินกันเงี้ย
ปัญหาที่เกิดขึ้นกับชาวนาสืบเนื่องมาจากปัญหาภัยแล้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่งผลให้ปริมาณน้ำที่เขื่อนที่ส่งผ่านแม่น้ำเจ้าพระยามีปริมาณน้อยมาก ฝนที่ตกปีที่แล้วกับน้ำที่กักเก็บที่เขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์มีปริมาณกักเก็บที่น้อยเช่นกัน เป็นสาเหตุให้ปริมาณน้ำที่จะส่งให้กับการทำนาปรังไม่สามารถส่งให้ได้ทำให้กรมชลประทานมีมาตรการงดส่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกข้าวนาปรังในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อเนื่องถึงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เขาไม่ให้ทำนะคะตอนนี้เพราะเขากลัวไม่มีน้ำส่งให้ เขาห้ามอยู่
ก็คิดว่าชาวนาไม่ได้ทำนา มันก็เดือดร้อนไงไอ้สูบน้ำเท่านั้นแหละคือว่าชาวนาแค่นี้เองไม่ได้มากมายอะไรเลย นี่แค่ผ่านมาเนี่ยขอเดือนละเจ็ดครั้ง เดือนหนึ่งนะ เนี่ยเดือนหนึ่งขอเจ็ดครั้ง
ทางรัฐบาลก็ได้มีมติออกมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่กำลังอยู่ในช่วงมาตรการงดส่งน้ำของกรมชลประทาน โดยการช่วยเหลือจะมีการให้เงินทุนไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครอบครัวละไม่เกิน สิบห้า ไร่ และมีการรับจ้างแรงงานมาทำงานในกรมชลประทาน
สำหรับมาตรการตัวนี้ให้ช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาไร่ละพันบาทสำหรับ ครัวเรือน แล้วอีกอย่างหนึ่งเกษตรกรที่มีอายุ ต่ำกว่า หกสิบ แต่ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยโดยการให้จ้างแรงงานให้มากับทำทำกับทางชลประทานนะครับ โดยให้มาขุดลอกตะกอนดิน หรือว่า กำจัดวัชพืชฟันหญ้าตามคันคลองต่างๆ
จากการลงพื้นที่สำรวจความเห็นของชาวนา พบว่าการช่วยเหลือของภาครัฐคงไม่พอต่อการใช้จ่ายของเกษตรกร
มันไม่พอหรอกพูดจริงๆนะมันมันไม่ไม่คุ้มหรอกไอ้ไร่ละไร่ละพันเงี้ย เหมือนว่าเอามามาต่อยาไส้ชีวิตชาวนาไว้แหละแค่พันห้าเนี่ยมันไม่คุ้มแล้วก็อยู่ตั้งกี่เดือนจะไปทำก็เมษานู่นเมษาพฤษภาของปีหน้าเนี่ยแล้วเนี่ย
ค่ะเราก็ได้รับฟังกันไปแล้วนะคะสำหรับผลงานสารคดีเชิงข่าวค่ะเมืองอู่ข้าวแต่ไร้น้ำนะคะเป็นไงบ้างคะคุณน้ำ
สนุกดีจริงๆเลยค่ะคุณน้อง ได้ความรู้ขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะถือว่าเป็นปัญหาที่ชาวนากำลังประสบอยู่ในตอนนี้นะคะค่ะจากที่ได้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันไปแล้วนะคะสารคดีเรื่องนี้นะคะถือได้ว่าเป็นผลงานที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของชาวนาที่มีความเดือดร้อนในเรื่องของน้ำในการทำนาค่ะผู้จัดทำสารคดีเรื่องนี้ก็ถือเป็นกระบอกเสียงเพื่อให้รัฐบาลได้รับรู้ถึงปัญหาที่กำลังประสบอยู่ในขณะนี้ค่ะค่ะชาวนาอยากให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาโดยที่ ตรงตรงตรงจุดอะค่ะคือจะให้ชาวนาหยุดทำนาไปเลยก็ไม่ได้ค่ะเพราะเป็นอาชีพของพวกเขาค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นสารคดีที่ฉันนำมาแนะนำค่ะสวันนี้คุณน้ำมีเรื่องราวอะไรจะมาแชร์กันคะ
อ๋อค่ะวันนี้น้ำนะคะจะมีเรื่องเกี่ยวกับโครงการหรือกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นใน บ้านของเราหรือว่าในท้องถิ่นของเราค่ะ
ค่ะถ้างั้นอย่ารอช้าเลยค่ะไปฟังคุณน้ำ กับเรื่องราวที่นำมาแชร์กันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังเรื่องที่น้ำจะเอามาแชร์วันนี้นะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะมีโครงการดีๆที่จะมาบอกต่อให้ท่านผู้ฟังนะคะได้ฟังกันซึ่งนั่นก็คือโครงการอาสาสมัครห้องสมุดคนตาบอดค่ะ โครงการนี้นะคะเปิดทำการทุกวันค่ะยกเว้นวันหยุดนะคะตะฤกษ์นะคะห้องสมุดคนตาบอดแห่งชาติเนี่ยตั้งอยู่ที่ แปดสิบห้าทับหนึ่ง ถนนดินแดงแขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพนี้เองค่ะ แต่ถ้าหากคุณผู้ฟังสนใจสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่แปดศูนย์ห้าห้าหก นะคะ ผู้ที่สนใจอาสาอ่านหนังสือเนี่ยค่ะคุณอ๋อง ร่วมสร้างโครงการให้ผู้พิการทางสายตา
ค่ะ
เราอะสามารถบันทึกเสียงอ่านเองได้ที่บ้าน อ่านเอง โทษค่ะ สามารถบันทึกเสียงอ่านเองที่บ้านได้ค่ะ วิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ เราเลือกอ่านหนังสือเอง แล้วก็จะเป็นหนังสืออ่านเล่นก็ได้ หรือว่าหนังสือที่เราชอบค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเลือกหนังสือเนี่ย เราต้องโทรไปแจ้งให้หอสมุดทราบก่อนค่ะ เพื่อจะไม่เพื่อที่จะแบบ ไม่ไปซ้ำกับของที่มีอยู่แล้วอะค่ะ หนังสือที่มีอยู่แล้วหรือว่าที่อาสาสมัครคนอื่นๆเขากำลังจัดทำอยู่แล้วค่ะ และถ้าเราไม่รู้จะเลือกหนังสือเล่มไหนอย่างเงี้ยค่ะคุณอ๋องเขาก็ที่ที่ทางโครงการเขาก็จะมีหนังสือพวกแบบเรียนสำหรับคนตาบอดให้มีคนที่รอเข้ามาช่วยทำอยู่ค่ะคุณอ๋อง
ค่ะก็เป็นเรื่องราวที่ ที่ดีนะคะคืออาจจะเป็น คือถือว่าได้เราได้มีโอกาสได้เข้าไปทำให้กับผู้บางคนที่ด้อยโอกาสอะค่ะ
ใช่ค่ะแล้วแบบว่าโครงการนี้ที่คนทั่วไปก็บางทีเขาก็ยังไม่ไม่รู้จักหรือว่ายังไม่เข้าถึงประชาชนทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะถือว่าเป็น ได้ ได้ทำในสิ่งดีๆเลยค่ะได้บุญด้วยนะคะ
ได้บุญด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะแล้ว
ยัง
เดี๋ยว
ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะคุณอ๋องซึ่งพอเราอ่านเสร็จหรือว่า เราสามารถส่งเทปหรือว่าส่งแผ่นดิสก์อย่างเงี้ยค่ะไปที่หอสมุดได้เลยโดยทางไปรษณีย์นะคะไม่ต้องติดสแตมป์ใดๆเลยค่ะ ทำบุญด้วยแล้วก็เราก็ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะถือเป็นเรื่องราวดีๆเลยค่ะคือเราจะทำบุญอะไรคือเราไม่จำเป็นต้อง
ไม่จำเป็นต้องใช้เงิน
ต้องดูไปอะไรใช่
ไม่ต้องใช้เงินเยอะแล้วก็ไม่ต้องเดินทางไกลเราสามารถทำได้ที่บ้าน
ก็เป็นก็เป็น
การสร้างโอกาสดีๆให้กับผู้พิการทางสายตานั่นเองอะค่ะ
ค่ะเรา เดี๋ยวเรามาฟังกันช่วงหน้านะคะว่า จะมีเรื่องราวดีๆทางสังคมอะไรมาแชร์ให้อีกค่ะ
มาปลุกสองพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ คิดแบบสร้างสรรค์ คิดแบบเจ้าของที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์
คุณกำลังฟัง CJR News Network ครบทุกรสตรงทุกประเด็น เน้นทุกสาระ กับพวกเรานักวารสารศาสตร์ยุคใหม่ ยุค Convergence
มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิต สร้างนักคิดผลิตคนทำงาน บ่มเพาะนักวารสารศาสตร์ยุคใหม่ เน้นคุณธรรมและจรรยาบรรณ ภาควิชาวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ภาควิชาวารสารอันดับหนึ่งของประเทศ